คืนนี้ทีมงานสอนรามน้ำเพชรเสนอพี่น้องได้ชมในท้องเรื่องสงครามความรัก กำกับการแสดงจากพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วครับพี่น้อง สำหรับคืนวันพรุ่งนี้อยู่วัดดอนรักนะครับ อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง พี่น้องชาวบางบัวทองครับวัดราชประดุกครับคืนวันที่หนึ่งมีนา และก็สิบสี่มีนาก็วัดบางไผ่นะครับ ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทองครับจังหวัดนนทบุรีสิบเก้าวัดโบสถ์ดอนพรหมครับพี่น้อง สามพระเอกขี่ม้า สองดาวตลกขี่หมู นี่ครับ จากขี่ม้าขี่หมู ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันทำงานอะไรก็ช่างครับไม่ว่าจะเป็นรำหรืออะไรก็ช่างพร้อมอกพร้อมใจแล้วงานนั้นก็ไปได้สวยหากว่ารำนี่ครับจะขี่ม้าขี่หมูถ้าหยอกย่างครับหน้าหลังพร้อมเพรียงกันพี่น้องมองขึ้นมาก็จะดูสวยงามครับพี่น้องเด็ก นี่ครับ ชมเพลงสอนรามเพลงน้องบิ๊กน้องแอดดาวตลกน้องเบลน้องบาสนะครับนี่ เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ครับชมบทบาทจาก น้องแบงค์นะครับนี่ครับน้องบิ๊กน้องบาสน้องเบลน้องแอด นี่ครับชมสี่บอกันหนึ่งอครับนี่ สำหรับพี่น้องที่ถามซีดีเพลงสอนรามครับยังไม่มีจำหน่ายครับ ต้องต้นเดือนมีนานะครับพี่น้อง ถึงจะออกวางจำหน่าย ถ้าตอนนี้ซีดีลิเกก็พอมีครับ อยู่ทางด้าน ปากทางเข้าตรง โคมไฟนะครับพี่น้องครับซีดี พร้อมด้วยสบู่ยาสระผมนะครับครีมทาแล้วขาวแล้วสวยครับ ยาสระผมสระแล้วผมฟูเป็นเงา
ผมฟูเป็นเงา เอาไหม มันจบแล้วอ่ะ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี้ อำเภอปากน้ำปราณบุรีครับจังหวัดประจวบครับสองคืน และก็ย้อนมาวัดเขาย้อยเพชรบุรี และวันที่หนึ่งถึงจะมานี่ครับวัดลาดประดุกบางบัวทอง
มันจะจบแล้ว
เอาที่ไหนเต้นไม่ไหวนั่งพักได้ครับให้อภัยครับ นี่ไอ้นั่นยอมรับครับไม่อายครับเป็นลิเกที่หน้าด้านอยู่คนเดียวครับ อ้าวโห ไม่ไม่ด้านนะครับตอนนี้มันลุกแล้วไม่ด้าน
เอาไว้ติดฉากอันนี้ก็ได้ที่เป็นเสื้ออีกอย่างอะ
ครับ เฮ้ย เอาแล้วจักคล้องใครคล้องมันแล้วครับ นี่ครับ ลิเกแสดงครึ่งคืนกลับบ้านเช้า ไม่รู้แม่งไปทำอะไรกัน พี่น้องสนใจทีมงาน sornramน้ำเพชรปีนี้ปีหน้าปีนู้นปีไหนก็ต้องติดต่อกันเสียเนิ่นๆครับตั้งแต่คืนนี้ยันสิ้นเดือนพฤษภาเนี่ยไม่มีวันว่างเลยครับพี่น้อง เหลือเดือนมิถุนาก็ไม่กี่คืน เฮ้ย จิ๊บเอาหมูจะปี้กันแล้วครับ เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกนานครับพี่น้อง และคืนวันที่เจ็ดวัดทองบางเชือกหนังนะครับพี่น้องพบกับทีมงาน sornramน้ำเพชร สามสิบเอ็ดมีนานี้วัดใหญ่บางปรากฏ และก็สองเมษายนนะครับ นี่วัดใหญ่บางปรากฏพบกับทีมงาน sornramน้ำเพชร งานใดที่พี่น้องจะติดตามต้องโทรศัพท์สอบถามนะครับประกันความผิดหวัง ชมการแสดงกันต่อ